ทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณิชากรช่างย้อม หรือนิ้ม บัณฑิตดีเด่น คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สาขาวิชาเคมีนะคะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปัจจุบันปฏิบัติงานในตำแหน่ง Sales Executive ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็ถ้าถามถึงลักษณะนิสัยขณะเรียนนะคะ ก็เป็นพวกบ้างานประมาณนึง บ้าทั้งงาน แล้วก็บ้ากิจกรรมค่ะ แต่ก็พยายาม balance ระหว่างการเรียนแล้วก็การทำกิจกรรมเป็นอย่างดีนะคะ หลักๆก็คือชอบทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ จริงๆเราก็คิดเสมอไว้เลยค่ะว่าจะทำทุกอย่างให้เต็มที่เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจที่หลัง แล้วหลังๆมานี้หลังจากที่ได้เรียนจบไปได้เริ่มทำงานเนาะเป็น first jobber ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่า ทำใช้ชีวิตให้เต็มที่ก็ดีแล้ว แต่อย่าลืมใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ คือตั้งแต่ปีหนึ่งมาก็จะเข้าเป็น สมาชิกองค์การบริหารนักศึกษานะคะ ตั้งแต่ปี 1 จนขึ้นปี 2 แล้วพอปี 3 ก็ได้โอกาสมาเป็นนายกสโมสรนักศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ จนจบถึงปี 4 ขณะปี 4 เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างยุ่งมากๆเลย ก็คือเป็นทั้งนายกสโมสรนักศึกษา และต้องทำวิจัยฝึกวิจัยจบด้วยนะคะ แล้วก็ต้อง ฝึกสอน ซึ่งเป็นการทำ3อย่างแล้วก็หลายอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งก็ค่อนข้างฝึกทักษะและก็ความอดทนมากๆเลยค่ะ ก็ได้รับรางวัลค่ะ เยาวชนคุณภาพแห่งปี ประจำปี 2022 จากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทยนะคะ และเมื่อเรียนและทำกิจกรรมจนถึงปี 4 อีกรางวัลหนึ่งซึ่งเป็นรางวัลที่ ภาคภูมิใจที่สุดนะคะ ทั้งด้านการเตรียมตัวที่เตรียมตัวอย่างเต็มที่ และเราก็ได้ไปนำเสนอผลงานต่อหน้ากรรมการหลาย ๆ ท่าน เป็นกรรมการระดับประเทศนะคะ ก็คือรางวัลนักศึกษาพระราชทานค่ะ ประจำปีการศึกษา 2565 ในกลุ่มของมหาวิทยาลัยขนาดกลาง ขณะที่เราศึกษาอยู่ที่นี่เราก็ได้ค้นพบว่าที่จริงแล้วทั้งบุคลากร คณะอาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่อนข้างเป็นคนที่มีคุณภาพ และช่วยผลักดันให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำทั้งในส่วนของการเรียน เวลามีปัญหาอะไรทางคณะอาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆก็ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ในด้านของกิจกรรม ก็จะมีพี่ๆทีมงาน แล้วก็มีเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านนี้ค่อนข้างแน่น ซึ่งทำให้สิ่งที่ได้จากการทำงานแล้วก็การเรียนเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ทำให้รู้สึกว่าสามารถนำไปใช้ได้เยอะมากๆในการบริหารเวลาการ จัดการงานที่มีหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยทำให้เรามีความอดทนนะคะ เรื่อยไปด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือในวันนี้ที่ตัวนิ้มเองมีวันนี้ค่ะก็อยากจะขอบคุณทั้งคณะอาจารย์ทั้งพี่ๆทีมงานบุคลากรในมหาวิทยาลัยและที่สำคัญค่ะ ก็คือเพื่อนๆ ที่ร่วมทำกิจกรรมร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตลอดระยะเวลา 4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
จากคุณลักษณะที่โดดเด่น ของนางสาวณิชากร ช่างย้อม เป็นผู้ประพฤติชอบ เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านการเรียน ด้านกิจกรรม และมีจิตสำนึกต่อหน้าที่ของตนเองและส่วนรวม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติ และมอบรางวัลอันทรงคุณค่าแห่งการศึกษา บัณฑิตดีเด่น นางสาวณิชากร ช่างย้อม